สวัสดียามเช้าทุกคนครับวันนี้มากินข้าวครับโอ้ลืมไป เมื่อวานผมได้ขุดขานะขุดขา มันจะมีขาอันนี้เป็นขาแดงยักษ์ หัวใหญ่ และถ้าเปรียบเทียบกับนี่คือขาแดงทั่วๆไป แตกต่างกันนะครับ ขาแดงยักษ์กับขาแดงขาแดงทั่วไปจะเป็นแบบนี้ และเมื่อวานก็ได้ขุดนะอันนี้เป็นขาเหลืองเนี่ยมีขาเหลืองด้วย จริงๆแล้วขาเหลืองเขาเขาจะไม่ได้มาขุดแบบนี้ หนึ่งคือราคามันแพงครับสองคือเวลาขุดปุ๊บมันจะมีเชื้อรา แต่สำหรับผมแล้วผมก็มองว่าผมปลูกเองก็กินเองก็เลยต้องขุดมาแบบนี้ นี่ครับ กำลังขยายพันธุ์ครับในเรื่องของขาแดงเพื่อที่จะให้หัวมันได้ขยายออกไปและนอกจากนั้น ผักนี่ครับ หัวปลีครับปลีกล้วยที่ที่อยู่ในสวนของเราที่มันเยอะๆแฟนผมได้เอามาต้มคนขายตอนนี้แหละครับเอามาต้มใส่เกลือ ที่เด็ดในเรื่องของการที่จะทำให้มันมันไม่ฝาดก็คือการที่เอามาต้มใส่เกลือนะครับแล้วมันก็จะไม่ฝาดรสชาติมันก็จะโอเคนะครับ เป็นอย่างนี้อาหารของเราไม่มีอะไรมากเลยครับมีปลาทู มีไข่ มีน้ำพริกปลาทู แตงโม อ่าอันนี้อาหารเสริม นี่อาหารเสริมขนุน คือเรามีทุกอย่างสิ่งที่ไม่ได้เห็นตอนนี้คือมะม่วงมะม่วง มะม่วงนี่คือ กินจนแบบ <laughs> แต่ละคนนี้หน้าตาจะเป็นแบบมะม่วงแล้วมีทั้งสุกมีทั้งดิบนะครับผสมผสานกันไปอันนี้ก็จะเป็นการทานข้าวแบบบ้านๆนะครับก็จะเป็นแบบนี้นั่งนั่งกินกันแบบนี้เลยหลายคนอาจจะมองว่าการกินข้าวเอ๊ะทำไมเขาก็นั่งกันแบบนี้วิถีอีสานเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นการนั่งกินกันแบบนี้นะครับ แล้วก็การกินข้าว อืม <laughs> มีหลานเอาตะกร้าผ้ามาเล่น อืมแล้วก็การกินข้าวเนี่ยเขาจะ ทั่วไปเขาจะใช้ช้อนใช่ไหมครับแต่บางครั้งเนี่ยผมก็จะใช้มือเลยอย่างเช่นแบบนี้ครับ เรากินข้าวนี่ครับ เนี่ย เป็นหัวปลีอ่า มีตลกมาทอล์กโชว์ให้เราได้เห็นด้วยเอาเข้าไป กินกับน้ำพริกแบบนี้ครับ เนี่ย มีหลานตัวน้อยด้วยครับมาเล่นกับเรา อืม ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ
เรามากินข้าวมา
ขาเหลือง ลืมลืมบอกไปว่าเมื่อวานนอกเหนือจากหัวขานี่ก็จะมี ดอกขาเนาะ อาจจะมีทั้งดอกขาแดงดอกขาเหลืองในการที่ เราจะมาทำกับข้าวแต่เมื่อวานเรากินดอกขาหมดแล้ว เช้านี้ก็เลยเป็นในเรื่องของหัวขาครับเนี่ยเป็นแบบนี้ และนี่เป็นขาเหลือง ลองชิมกันดูครับ รสชาติ คือถ้าเกิดว่าใครยังไม่กินเนี่ย แนะนำให้ไปหาซื้อมากินแต่โดยส่วนใหญ่ในตลาดไม่มีขายแน่ๆแหละเพราะว่าเขาไม่สับแน่ๆเพราะว่า ถ้าเมื่อใดก็ตามที่มีการสับหน่อ มันจะเน่ามันจะมีเชื้อราแล้วทำให้ตายทั้งกอแต่ก็อย่างที่บอกว่าสำหรับของผม ก็ไม่เป็นไร <laughs> คือจริงๆมันไม่ตายนะมันอาจจะเหลืองๆหน่อยแต่สุดท้ายแล้วมันจะโตช้าเขาก็เลยไม่ค่อยสับกันนะครับแต่มันรสชาติมันอร่อยมากครับอยากจะให้ลองลองไปหามากินดูนะครับนอกเหนือจากขาแดง กินกับน้ำพริกปลาทูนี่อร่อยนะครับ เช้านี้ครับผมก็จะกินกันแบบนี้เลยครับผมจะไม่ใช้ช้อนนะ ใครจะมองใครจะดราม่ายังไงแต่สุดท้ายแล้วนี่คือวิถีชีวิตอีสานที่ที่เรามีมาช้านานครับแต่ละประเพณีแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันครับเหมือนกับอินเดียที่เขาใช้ใบตองแล้วกินกันผมก็ไม่ได้ต่างอะไรจากจากเขาเท่าไหร่มั้งแต่นี่คือสิ่งที่เราปฏิบัติกันมาช้านานครับ ต้องลองมากินดู ต้องให้คนถ่ายลองมากินดู นะโอเคครับผมเช้านี้กินข้าวกับเด็กๆแล้วกินข้าวกับครอบครัวนะครับแฟนผม นั่งตรงนี้ครับ อืม อันนี้เป็น ทุเรียนครับทุเรียนบ้านผม มันปลูกยากนะใช่ไหมนี่อันนี้ ไอ้แหลมๆมันเยอะกว่าทุเรียนอีก <laughs> อันนี้ปลูกง่ายมากนะครับขนุนผมปลูกได้เข้าสู่ปีที่สองนี่กินกันทุกวันเลย หลักๆก็จะมี อาหารที่เรียกว่าเป็นแบบ ของบ้านเราเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกเว้นปลาทูนี่เราซื้อนะครับ นอกนั้นก็ส่วนใหญ่เลยนะครับ แตงโมนี่ได้มาจากน้องกีฬานะครับน้องกีฬาได้แตงโมมาเป็นแตงโมอินทรีย์ครับอยู่ที่อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ ไปหาดูครับ ผมว่าในตลาดไม่มีขายแน่นอนกับหัวข่าเหลืองที่จะมาทำแบบนี้ ไม่มีแน่ๆแหละ
มันแตกต่างจากข่าแดงยังไง
มันจะหวานกว่ากัน
หวานกว่ากลิ่นออกแรงกว่า
กลิ่นมันจะหอมๆเลย
หอมอืม
หอมสมุนไพร มันจะมีรสชาติ เหมือนกับแบบความเข้มข้นของข่าเพิ่มขึ้นมานิดนึง ข่าแดงมากอร่อยแล้วครับเจอข่าเหลืองเข้าไปเนี่ย สำหรับคนที่ชอบข่านะ โอเคครับน้องผู้ปิดกล้องให้พ่อหน่อยลูกสวัสดียามเช้าๆทุกคนครับสวัสดีครับ